4 ท่าบริหารสำหรับใครที่ปวดกล้ามเนื้อสะโพกตรงนี้นะคะวันนี้มาบริหารเพื่อคลายตึงคลายปวดกล้ามเนื้อสะโพกกันค่ะและคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นกระดูกเคลื่อนหรือหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะที่จะไปบริหารกันอย่าลืมกดแชร์กดเซฟบันทึกไว้เพื่อมาดูย้อนหลังนะคะและที่สำคัญฟังให้จบก่อนแล้วค่อยบริหารตามใครเข้าใจแล้วไปดูท่าบริหารกันค่ะท่าที่หนึ่งจะอยู่ในท่านอนหงายนะคะให้เรางอเข่างอสะโพกข้างที่เราต้องการยืดเนาะแล้วก็ใช้มือข้างเนี้ยจับบริเวณข้อเข่านะค่อยๆบิดมาค่ะมือข้างนี้นะคะเหยียดแขนกางออกไปหันหน้าไปฝั่งตรงข้ามนะคะให้เรายืดแค่พอรู้สึกตึงๆที่กล้ามเนื้อหลังสะโพกและขานะใครสามารถกดติดพื้นได้ก็กดได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครทำไม่ได้นะก็เอาเท่าที่ไหวค้างไว้30วินาทีทำ 3-5 ครั้งท่าที่2ให้เราชันเข่าขึ้นนะคะแล้วก็เอาขาข้างที่เราต้องการยืดอะค่ะแปะข้างที่เราชันเข่าไว้เสร็จแล้วเอามือสองข้างกอดข้อเข่าค่ะให้ข้อเข่านะคะชี้ไปด้านหัวไหล่ฝั่งตรงข้ามนะกอดข้อเข่ามาและชี้ไปด้านหัวไหล่ฝั่งตรงข้ามนะคะให้แค่พอรู้สึกตึงๆเท่านั้นเนาะค้างไว้แบบนี้ค่ะ30วินาทีทำ 3-5 ครั้งท่าที่3ค่ะเป็นท่ายืดคลายเส้นประสาทที่ออกมาจากหลังแล้วลงไปสะโพกและที่ขานะให้เรางอเข่าขึ้นนะแล้วเหยียดเข่าข้างที่เราต้องการยืดเนาะแล้วค่อยๆกระดกข้อเท้าขึ้นลงอย่างเงี้ยช้าๆให้แค่พอรู้สึกตึงๆเท่านั้นทำแบบนี้ค่ะ15 ครั้งนะคะต่อ1รอบต่อ1ข้างพอสุดท้ายจะอยู่ในท่านอนตะแคงให้เราเอาข้างที่เราต้องการบริหารไว้ทางด้านบนนะขาด้านล่างงอขาแบบนี้ประมาณ90องศานะมือเท้าเอวค่ะแล้วก็ให้เรากระดกข้อเท้าขึ้นหมุนนิ้วโป้งเข้ามาทางด้านในแบบนี้นะคะเหยียดข้อสะโพกไปข้างหลังนะกางขึ้นและลง เพื่อให้เราบริหารกล้ามเนื้อหมุนสะโพกด้านในนะคะเราจะกางเท่าที่เรารู้สึกตึงๆที่ข้อสะโพกนี้เท่านั้นนะทำช้าๆค่ะทำช้าๆแบบนี้15ครั้งต่อ1รอบใครทำ1รอบไหวให้ไปรอบที่2อีก15ครั้งและใครทำรอบที่3ไหวก็ไปรอบที่35ครั้งทุกท่าที่บริหารต้องบริหารด้วยความระมัดระวังและที่สำคัญต้องไม่กระตุ้นอาการเจ็บหรือทรมานนะยังไงค่อยๆไปฝึกบริหารกันค่ะ